ค่ะ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดออกใหม่ของมื้อนี้ ใส่หน่อไม้ มารอกินกันเลยค่ะ
ฝั่งยายแดงก็เข้าได้
เด้อนี่ นี่หน่อไม้เฮาพี่น้อง เห็ดค่ะ
เด้อค่ะเด้อ หน่อไม้มาจากกอสดๆ เด้อค่ะเด้อ
สดๆ เลย
เนี่ย ลูกๆ ไปเก็บเห็ดมานะคะ แม่ๆ ก็จะแกงนะคะ ก็จะขูดเห็ดล้างช่วยกันนะคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเกิบก่อนเด้อค่ะ
จ้า
ไว้ใส่เกิบ
เห็นนี่ นี่ค่ะ งามงาม เก็บใบยานางค่ะ ใส่
ยอดผักขาใส่แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้บ่ หรือตำส้มได้ หรือแจ่วตำส้มได้เด้นี่ เฮาสิตัด คือบ่ให้สาวโอมาตัดวะ สาวโอตัดเป็นวะ สาวโอ
โอ้ ว่าอยู่วันนี้ สับปะพุงอยู่ค่ะ
นี่จ้า งามงามเลยค่ะพี่น้อง มาส่องหมาก งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งช่วงนี้ อุ้ย งามขนาด กินกับตำส้มก็แซ่บนะคะเนาะ เบิ่งเนี่ย ยอดนี่สิว่ากินได้หมด
ตำบักหุ่งค่ะ สับบักหุ่ง ตัก เฮาวันนี้มีหลายอย่างพี่น้อง ค่ะ
บอกว่าเขาบ่ตำเด้
ไม่ใช่ ยูจะโชว์อะไร กางเกงใน
เสื้อเขาใน
เสื้อเขาใน
ไม่ แม่เฒ่ามาก เสื้อเขาใน
Thai style.
ไม่ใช่ อันนี้เอากางเกง ไม่ เขาโพด เขาหอยกางเกงในอยู่นะ เจ้าก็ได้
ไทยสไตล์
Thai style.
โอ้ย เด็กอายเด็กหน่อยแน่ ที่ยังอยู่
American style นี่
ว่าผัวประเทศนี้ดอก อเมริกันสไตล์
แล้วก็เป็นสีเองจะสีของ เอาใบบุญไปใส่ปะ
มันต้องเป็นน้ำตก
หอมมีแห้งหอมชื่นใจ กินก่อนดม
This is No flower. Sweet basil. Sweet basil.
เห็ดที่ได้มาค่ะ
มันขุ่น น้ำลายมันลง
พริกแกงเห็ดใส่หน่อไม้กันค่ะ
Good beer.
เชฟมือทองค่ะ
Okay.
เสร็จแล้ว
แม่น น้ำปลาร้าค่ะ
มันหยิบขวดมันบ่ใส่เยอะ
อีกนิดหน่อย
ไอ้ฝรั่งที่กิน ค่ะ แล้วกล่องมา หันหน้ากล่อง ชิมบ่ ชิมก็ชิม
Good.
แซ่บแล้ว แซ่บ good good อ๋อ
Yeah. Everything? Put everything?
ขออนุญาตด้วยค่ะ ใส่นี่จักหน่อย
ชิม Yeah.
เห็ดอร่อย หลังจากที่เฮาเรียบร้อยแล้ว
ให้แพทริก ให้แพทริกค่ะ นี่ ให้แพทริกกิน
เอาร้านปั่นข้าวเหนียวให้เพิ่นบัดนี้
Action.
เอาปั่นตัวนี้ โอ้ โอ้ ตัวนั้นมันเขาอุ่นกินบ่ค่อยดี
แซ่บ แซ่บ บ่เห็นบอกโฆษณาอีหยังน่ะ กินกับส้มบักหุ่งตัว แซ่บ
ปั่นตำให้มันก่อน
เออ ฝรั่ง ฝรั่งว่าแซ่บ
เดี๋ยวให้ถ่ายก่อนก็ได้เนี่ย
หนาแดงนี่แซ่บ
หันไปโชว์หน่อย สต็อป
โอ้ย กะสิยากข้าวปานนี้เด้อล่ะ กะสิบ่
กินได้เลย
เออ อร่อย อร่อย แซ่บว่าซั่น แซ่บ
อร่อย
บ่เผ็ด
Wow.
ตรงนี้ยังไม่เห็นตรงนี้ อร่อย
Already. Wow. Very good.
กินสามคน
ก็เอาแบ่งๆ มันเนี่ย
เอาจานนี้ไปใกล้ๆ เออ เอาซ้อนกิน เอากระสูงใส่เลย นี่
มา อุ๊ย มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้สาวหลานแพทริก สาวโอไปเก็บเห็ดมากับยายหมวยค่ะ พี่น้า พี่ๆ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งหลาย ผู้แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยงบ่ได้มากินนำเด้อค่ะ เพิ่นบ่สบายค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวกันได้เลย ไปะ แซ่บ เอา
ไปนู่นแล้วนิว
แซ่บๆ ค่ะ
โน่น ไป โน่น โน่น ไปโน่นแล้วไปหาไป โน่น
ยังไปตั้งใส่ดิน
อ๋อ มัน
ตั้งใส่ดินเนาะเจ้าหนิง
อ๋อ อาจารย์มีกระป๋องแล้ว
มันบ่ได้หรอก มันแคบ
อ๋อ อาจารย์มีกระป๋องแล้ว เอาน้ำแดงเป็นแบบที่น้ำแดง แล้วน้ำแข็งมันน่ะ
แม่นน่ะ น้ำแก๊กฮวย
นี่ค่ะ แกงเห็ด
เอาออกก่อนอาจารย์
น้ำแข็ง
กิน กิน
เห็นแล้วเขา
หยัง บุ้มมันงุ้มลงหัน
ใส่เห็ดยูคานำไง
ไม่ขมเลยค่ะ เห็ดยูคาไม่กี่ดอกเลยค่ะ
ตรงหวานขมหม่องไหน
อร่อยเลยค่ะ
นี่โอ้ ข้าวเหนียว
บอกว่าว่าเป็นคนหุ่นดีแล้วเด้
กินดินะ มันยัง ปูนี่ข้าวเหนียว
ยังขึ้นมากนะ
ข้าวเหนียว
ตั้งคนขึ้นมากเรื่องนั่ง
นั่งงามๆ
ได้ปะคุย เอาเขามา
โอ้
กินข้าว
เอาเบียร์ไว้แล้วนั่น เอาทั้งโต
แล้วบ่มีความรู้สึก
จากหมอนี่อยู่นำก็จะคิดมา แล้วว่าจะเข้าไปอย่างนั้น โอ้ย
อดเอา อย่าปาก
แซ่บ
แซ่บ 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 แซ่บ
ม่วน อย่าไปคิดหยังมากมาย
มาค่ะ กินข้าวนำกัน
หนูหนิง ไปเอาหลาบปลาแดกในตู้มาแน่ลูก
เอาว่า
อยู่ในเฮือน ในตู้กับข้าวเด้อลูก
ข้าวเหนียว
มาลูกละ
แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด
กินมื้อนี้เด้อลูกเด้อ
แซ่บ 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 ส้มตำก็แซ่บ
อ้าว ในซ้อนนี้เด้ ซ้อนนี้ มีสองอัน
ตำซั่ว
ไปดงได้จัง
ข้าวเหนียวจ้ำ
ได้ข้าวเหนียว โอ้ ได้ข้าวเหนียวพุ่นนะ
น้ำตำส้มบักหุ่ง นี่พ่อใหญ่ฝนตำให้เบิ่ง โอ้ เยี่ยม สุดยอด
อร่อยไหมล่ะ กินปลาเป็นโตเลยเนาะเจ้า ระวังก้างมันแน่เด้อ เอาไป มาใส่เป็นโตเลย
มันกรอบ มันบ่มีก้างเลย คันทอดเนี่ยมันกรอบดีกว่า
ไข่เลย
ป้าบอกน้ำแข็งไม่ต้อง
แผ่นนี้มานั่งนี่หน้ากล่องกันเด้อ แผ่นนี้มานั่งหน้ากล่อง ปิดกล่องอะ
ไม่ต้องว่าดอกง่ายๆ หัวบ่นี่
นั่งไม่ได้
อ๋อ ปวดขา แผ่นนี้นั่งอยู่นี่
เจ็บ
ค่ะ มื้อนี้สาวลัน
ให้สาวลัน
หน้า แล้วแม่ๆ พ่อๆ ทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวสิเมื่อกี้ข้าวนำดอก
กิน กิน น้องที่แซ่บกว่าหมู่เนาะ บ่มีเสียงเลย
อัดได้ละบนบ้าน
เออ กินไปเลย